สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางในฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวม3นอยนะครับวันที่ 20 นะครับกันยายน 2568 นะครับ แนวทางนะครับพี่ๆก็แอดทำตามสูตรคำนวณนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชื่นชอบนะครับแนวทางในแต่ละรอบแล้วค่อยนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสำหรับนะครับแนวทางเมื่อวานวันที่ 19 นะครับ ผมให้ 6 กับ 5 นะครับพี่ๆเนาะฮานอยพิเศษนะครับ 43853 เนาะของเรา 53 ไม่มีนะครับท่านใดเอา 5 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 53 นะครับมาสายรูด ส่วนในรอบปกตินะครับ 84643 นะครับของเราก็ไม่มีเนาะไม่มีเลข 4 นะครับ นะครับน่าเสียดายเนาะ3ตัวผิดแต้มเดียวนะครับวันนี้ 658 846 ก็ท่านใดเอา 6 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 46 นะครับ มาเลขวิ่งนะรอบนี้ VIP นะครับ 313 กับ 77 นะครับพี่ๆในรอบนี้หลุดไปเนาะไม่มานะครับ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับตัวประกบคู่ไม่มานะครับพี่ๆไม่มาสักรอบเลยมาแค่สายรูดกับเลขวิ่งนะครับ ส่วนในวันที่ 20 นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับวันเสาร์เนาะ วันเสาร์นะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่เลข 1 นะครับผม เลข 7 เลข 0 เลข 6 เลข 8 เลข 2 นะครับ สายวิ่งวันนี้นะครับพี่ๆสายวิ่งวันนี้ผมให้วิ่งไปที่เลข 1 สายรูดเนี่ยให้ไปที่เลข 0 1 2 1 6 1 7 1 8 0 2 0 6 0 7นะครับ 08 นะครับพี่ๆ3ตัวนะครับให้ไปที่ 018 แล้วก็ 102 นะครับ 018 102 18นะครับแล้วก็ 16 07นะครับผมเนาะ ก็นะครับผม จะประมาณนี้นะครับ1กับ0นะครับเลขตาราง ก็วันนี้ขอให้มานะครับในตัวเน้นตัวเจาะขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม รับชมแนวทางในวันนี้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ